ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
ระหว่างที่รอเข้ารายการเนี่ยคุณผู้ชมผมเปิดใน Twitter อัปเดตข่าวไปเรื่อยๆ เจอเจอมันไม่ใช่ข่าวนะฮะแต่ว่ามันเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับสินค้าเราเหมือนกันนะ นี่เอาให้พี่แขกดูเขาเอาหมูแผ่นตาสว่างไปยำ
อืม
นี่คุณชูวัฒน์ดู
ทั้ง
อ้าวยำได้
เออเอาไปยำเป็น
โอ้ยอยากกิน
เป็นแบบว่ายำกรอบอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วหิวเลย
แล้ว ใช่เรายังไม่ได้กินข้าวเย็นด้วย
เนี่ยใส่พริกใส่ผักชี
ใช่ดู
ใส่น้ำยำ
ก็ต้องกินกับน้ำลำไยแล้วแหละ
เนาะ
กินอะไรนะ
กินกับน้ำลำไยมีฟอง
น้ำลำ อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมเราไม่เก็ตนะ
ไม่ได้ดูกับข้าวกับปลาโอละส
อ่า
โอิ เดี๋ยวต้องกลับไปดูนี่
นะ ไม่มีใครได้ดูอะไรเลยเนี่ย
โปรมาเลยเซตนี้เป็นเซตสุดคุ้มนะฮะเซตสุดคุ้มสองนะครับหมูแผ่นตาสว่างสิบสี่ซองในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้ เยอะมาก
เดี๋ยวผมกำลังคำนวณเทียบราคาอยู่ สิบสี่ซองเหรอ
เออ
โอ้
คือจากราคาเต็มเท่าไหร่อะตรงนั้นอะ
ปกติห้าร้อยปกติเกือบห้าร้อย
เยอะนะ อ๋อเกือบห้าร้อยนะ
อ่าฮะ
เหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะตอนนี้
อ่าฮะ
เออแล้วคือไม่ใช่ว่าของเก่าแล้วมาโละขายนะ
ของใหม่ของใหม่
เออหลายหลายตัวเนี่ยอย่างหมูแผ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ขาดไปตอนนี้เราผลิตมาเติมแล้วก็มีโปรโมชั่นเป็นเซ็ตสุดคุ้มหลายๆเซ็ตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับอ่ะใครชอบหมูแผ่นมีที่เป็นรส spicy ซองสีแดงเนี่ยเป็นเซ็ตเฮงเฮงหนึ่งก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีน้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์ให้ไปด้วยนะครับ
ตอนนี้โปรโมชั่นตรุษจีนน่ะตั้งชื่อชุดเฮงๆ
ใช่ครับ ใช่
แค่เนี้ย
จริง
ตรุษจีน
เฮงเฮง มีอีกหลายเซต <laughs> นี่เฮงเฮงสองก็มีนะ นี่เราไม่ได้นัดกับทีมงานนะคือแบบว่าไล่ไล่ดูไปแล้วเออมีคนเอาหมูแผ่นมาทำเป็นเมนูอาหารด้วยนะครับน่าสนใจมากทีเดียวนะโปรไฟไหม้ป่ะไม่สิ
ค่ะ
นี่มีเรื่อยๆ
พอไฟไหม้อ๋อที่กระทรวงเกษตรใช่ไหมที่ไฟไหม้พอไฟไหม้ปุ๊บก็มาเลยค่ะทำลายหลักฐานหลักฐานสมัยนี้ไม่เป็นกระดาษแล้วไหมไม่ใช่สมัยปปชที่เอกสารหายไปกับน้ำท่วม
อ่า นี่ถ้าน้ำท่วมจะหาว่าทำลายหลักฐานด้วยหรือเปล่า
เอกสาร เอกสารอะไรนะประกันราคาข้าวหายไปกับน้ำท่วม
อ่าใช่ใช่ แต่ไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตรเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพอไฟไหม้ปุ๊บในช่วงแบบ เย็นๆจนถึงช่วงค่ำเนี่ยนะครับปรากฏว่าถูกตั้งข้อสังเกตเลยเฮ้ยกระทรวงเกษตรเนี่ยมันมีเรื่องของความขัดแย้งกันอยู่เป็นการทำลายหลักฐานหรือเปล่าเออโอ้ยดูสิไฟ
อืม หมูเถื่อนหรือเปล่า ทำ ทำลายหลักฐานเรื่องหมูเถื่อนหรือเปล่า
เขาตกใจกันขนาดนี้ควันแบบโอ้โห เยอะมาก แล้วเป็นห้องทำงาน
เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกรณีศรีสุวรรณไหม
เออ
คือผมว่าคนเขากำลังเห็นว่าช่วงนี้มันมีเรื่องพวกนี้ไง
ก็เชื่อมโยงกันไป ใช่ใช่
แล้วก็แต่งนิยายเลย
แต่ง
ครับ
เออแต่ว่าแต่ว่าทำไมเรา
นิยายทันที
อืม
ไม่ไม่ลองยกระดับ การความอยากแต่งเรื่องราวอ่ะให้มันไปทำเป็นงานเขียนทำนวนิยายให้ก้องโลก
ครับ อืม อืม
อะไรอย่างนี้ไปเลยวะ
ดาวินชีโค้ด
เออทำไมทำไมเราถึงแต่งนิยายผ่านเรื่องจริงอ่ะแล้วก็ต่อเติมจนกระทั่ง
อ่า อ่า
สร้างเป็นเรื่องราวใหม่ๆ
บอกอ๋ออะไรอย่างเงี้ยนะ
พระคัมภีร์เนี่ยไม่ใช่แฟกต์ที่พระเจ้าส่งมานะ
อ่า มาอีกแล้ว
นี่ผมเปล่านะ
ไปดูเรื่องไฟไหม้กระทรวงเกษตรคุณผู้ชม
เออ
โฆษกกระทรวงเกษตรฝ่ายการเมืองเขาก็บอกว่ารอผลพิสูจน์หลักฐาน
ครับ อืม ครับ
ก่อนนะแล้วก็อย่าเพิ่งเอาไปโยงเป็นประเด็นทางการเมืองเบื้องต้นเนี่ยก็เข้าใจว่าไฟฟ้าลัดวงจร
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็บอกว่าอันนี้มันเป็นการสร้างความกดดันให้กับผู้ปฏิบัติงานตามกฎหมายเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตอนนี้เขาเก็บชิ้นส่วนไปเอ่อไปหาหลักฐานไปพิสูจน์หาสาเหตุแล้วแหละ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะ
คือทางรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าและคุณชัยยาพรหมมาซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยก็เข้าไปจุดเกิดเหตุแล้วคืออันนี้เข้าไปหลังจากที่ได้รับอนุญาตจากกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเข้าไปทำลาย
ต้องได้รับอนุญาตจากกองพิสูจน์หลักฐานก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเข้าไป
เดี๋ยวจะหาว่าเข้าไป
เออ
ทำลายหลัก
ทำลายหลักฐานหรือเปล่า
ขอยืนยันว่าสิ่งของในห้องทำงานไม่เสียหายแบบพื้นก็เปียกน้ำนะคะ
นะ เอ อ ครับครับ
ของสำคัญเอกสารทำงานเนี่ยเออเอาออกไปที่กรมชลละ
อืม อืม
ไม่ให้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทุกอย่างก็ทำงานตามปกติแล้วเอกสารสำคัญเนี่ยถูกเก็บเป็น
อืม
digital file หมด
ครับ
อ่าต่อให้เอกสารที่เป็นกระดาษอะเสียหายไปก็ไม่เป็นไรส่วนที่เป็น
อืม
digital file เนี่ย
ฮะ
มันก็มีอยู่ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ รายงานความคืบหน้าเหตุไฟไหม้มองว่าไม่ผิดปกติยังไม่เห็นว่ามีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีอยู่ในห้องที่เกิดเหตุพยานหลักฐานอาจจะถูกทำลายแต่มันไม่ได้เป็นหลักฐานที่ส่งผลต่อรูปคดีหลักฐานที่ตำรวจมีก็เพียงพอนะคะต้องรอพิสูจน์ให้มันแน่ชัดซะก่อน
ครับ อืมส่วนคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวนะครับความคืบหน้าก็คือว่าจากการพูดคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยเพราะว่าเอกสารที่คุณอัจฉริยะนำมาให้ก็มีประโยชน์ต่อคดีซึ่งจะนำหลักฐานที่ได้เนี่ยนะครับไปรวมกับสำนวนที่ได้มาแล้วก่อนหน้านี้จากพฤติการที่คุณอัจฉริยะได้มาก็พบว่าสอดคล้องกับแนวทางการสอบสวนคดีของ
ค่ะ
สอบสวนกลางคดีนี้ก็มีการเรียกพยานทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐพลเรือนมาให้ปากคำมากกว่าสิบปากครับพุธหรือพฤหัสนี้จะเสนอศาลขออนุมัติหมายจับอีกหนึ่งรายซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิด หนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ส่วนบัญชีม้าก็สมัครใจเข้าให้ข้อมูลนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ออกหมายจับเพียงแต่เรียกมาสอบสวนเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เรื่องของผู้เสียหายมีผู้เสียหายวงอื่นๆเนี่ยยังไม่กล้าเข้าแจ้งความเพราะมีส่วนกระทำทุจริตจริงนั้นยอมรับว่าตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถขยายวงความเสียหายออกไปได้จึงอยากให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพราะหลายคนกลัวว่าหากแจ้งความก็จะถูกดำเนินคดีทุจริตทำให้รูปคดีเสียหายมองว่าอยากให้แยกแยะนะฮะเรื่องนี้เรื่องการตบทรัพย์ก็เป็นการกระทำความผิดที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แล้วซึ่งสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้ส่วนการทุจริตก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้เสียหายเอง
อืมครับ
ก็ยากแหละ
อืม
คนที่เขาทุจริตจริงและโดนตบทรัพย์จริงเนี่ยก่อนหน้านี้ใครเขาจะออกมาฟ้องอ่ะ
ครับ อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
ใช่ไหมมันก็
อืม
ใช่
จะโดนเข้าเนื้อ
ถูก
ไม่งั้นเขาไม่ยอมจ่ายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอืม
เอาว่า ใช่ ครับฮะ ส่วนเรื่องของภาพที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณเพชรกรุณพลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการ งบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับบอกว่าตำรวจ เนี่ยอยากฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยว่ามันมีเอกสารสำคัญเนี่ย เสียหายไปบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็ไปดูว่าใครอยู่ใกล้บริเวณนั้นหรือไม่เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่เก็บเอกสารต้องผ่านระบบรักษาความปลอดภัยก่อนแต่ถ้าเอกสารถูกไฟไหม้ ไม่ได้มีความสำคัญก็คงจะไม่มีปัญหา นะครับและมีการเรียกร้องให้เปิดสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างเพราะว่าในหน่วยงานราชการเนี่ยต้องมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบเตือนควัน
โอ้ดูตึกเก่าอย่างนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีนะ
อืม
น่าจะสร้างมาก่อนมีมาตรฐานเรื่องนี้นะ
ครับ
อือฮึ
อืม
อืม
คุณกรุณพลยังเรียกร้องให้เปิดสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเพราะหน่วยงานราชการต้องมีระบบดับเพลิงอัตโนมัตินี้ก็ดูกันนะว่า
อืม
มันว่าจริงไหมก็อ่านะก็เป็นตรวจสอบอ่ะแต่อยากให้มันเป็นเรื่องความปลอดภัยซะมากกว่านะ
ครับ
อืม
ก็คุณเพชรเขาก็ พูดหลายเรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยเขาก็บอกว่า จะมีเอกสารถูกไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตรหรือเปล่า คุณเพชรก็พูดเอง ยังไม่ได้รับรายงานว่า
อืม
มีเอกสารสำคัญถูกไฟไหม้
ครับ
แต่ก็อยากฝากถึงรัฐมนตรีนะ ว่าต้องไปดูกล้องวงจรปิดสิ มีใครเข้าไปในบริเวณนั้นหรือเปล่า อย่างที่จิ๊บออกพูดไปแล้วนั่นน่ะว่าพื้นที่เก็บเอกสารน่ะมันต้องผ่านระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็อยากจะให้เปิดสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเรื่องเครื่องดับเพลิงอัตโนมัติ
อืม
แล้วประเด็นที่สามหวังว่าคงไม่ใช่โชคดี ถึงขั้นไฟไหม้เอกสารสำคัญแปลว่าอะไร หวังว่าคงไม่ใช่โชคดี ถึงขั้นไฟไหม้เอกสารสำคัญ ที่เกี่ยวกับการต้องเข้ามาชี้แจงคือแขกสารภาพว่าแขกอ่านประโยคนี้ไม่ไม่เข้าใจ
คือหมายถึงว่าถ้าไฟไหม้เอกสารสำคัญเนี่ยก็จะกลายเป็นโชคดีของผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่า
อืม
อืม
ประมาณนั้น
หากถูกไฟไหม้จริงก็คงต้องไปไล่บี้เอาว่าเหตุใดเกิดไฟฟ้าลัดวงจรก็คุณเพชรพูดเองไม่ใช่เหรอว่าไม่ได้รับรายงานว่ามีเอกสารสำคัญถูกไฟไหม้อะงง
อืม อืม ยังไม่รู้ อืม ครับ แล้วตำรวจก็บอกเมื่อสักครู่นี้แล้วด้วย ว่าอะไรที่มันสำคัญเนี่ยมันก็
เอาเป็นว่าคุณเพชรแกอยากให้ชี้แจง
อ่
ให้
อืม
า
ชัดๆเออตามนั้นละกันอ่าแต่ว่ากองพิสูจน์หลักฐานเขาทำงานอยู่
อ่า จะได้เคลียร์ไป ครับ ใช่
อืม
เออก็อย่าไปชี้นำว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ต้องทุจริตให้ได้ต้องเผาทำลายหลักฐานให้ได้เนี่ยมันก็
อืมอืม อืม
เดี๋ยวมันจะไปชี้นำกองพิสูจน์หลักฐาน
ทีนี้นักข่าวก็ถามไงกังวลหรือเปล่าการตรวจสอบไฟไหม้ครั้งนี้จะเชื่อมโยงกับกรมการข้าวและกรมฝนหลวง
อืม
ซึ่งเขากำลัง
ตรวจสอบกันอยู่
ตรวจสอบกันอยู่
ครับอือฮึ
คุณเพชรกรุณพลก็บอกว่าไม่หนักใจเพราะมีเอกสารในมือที่มีลายเซ็นคำสั่งของอธิบดีรองอธิบดีและเอกสารรายรับรายจ่าย
อืม
เชื่อว่าแม้ไม่มีเอกสารใดๆถ้าอธิบดีไม่ได้มีปัญหาเรื่องความจำสั้น ก็น่าจะตอบข้อชี้แจงได้ชัดเจน
ไม่ทำไมมาวกเรื่องความจำสั้นได้ยังไง
ไม่รู้ คือ แขกอยากจะบอกอย่างเงี้ยสุวัฒน์สสพรรคก้าวไกลอ่ะบางอย่างบางเรื่องอะค่ะ
อ่า
คุณยังจะต้องทำงานที่อาศัยความร่วมมือของ ของเพื่อนร่วมงานค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
คุณอยากผลักดันกฎหมายที่มีประโยชน์กับประชาชนคุณอยากตรวจสอบการทุจริตซึ่งแขกยอมรับนะว่าพรรคก้าวไกลอ่ะขยันแอคทีฟ
อืม อืม อืม
ทำงานเรื่องพวกนี้เก่ง
ครับ
แต่ว่าท่าทีอ่ะเวลาที่คุณพูดอ่ะอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องแรงอ่ะ มันต้องแรงด้วยเหรอ ถ้าอธิบดีความจำไม่สั้นก็ต้องตอบได้ตอบให้ไม่มีเอกสารอะไรเงี้ยมันจำเป็นต้องแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันยังไม่มีเรื่องอะไรที่เขาทำผิด
อืม
จนเป็นแบบต้องไปด่าเขาขนาดนั้นน่ะโอ้เราก็หวังว่า
อืม
เอกสารแม้จะสูญหายหรือไฟไหม้ไปมันก็คงเอ่อ
ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงเอกสารหลายๆเรื่องเนี่ยสามารถเอ่อซักฟอกตอบคำถามกันด้วยปากเปล่าได้
อืม ครับ ครับ
หลายๆเรื่องไม่ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงตัวเอกสารเลย
อืม
ท่านอธิบดีก็สามารถเล่าให้เราฟังได้
อ่ะแค่นี้ก็จบ
เออมันความจำส้มกับจับสั้นอะไรเวลาเขาเขาใช้คำว่า
คือเราเราความเราพยายามจะทำความเข้าใจอะนะคือก็อาจเป็นไปได้ว่าหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นฝ่ายค้านใช่ไหม
อืม ครับ
การจะทำให้โดดเด่นเนี่ยมันก็ต้องเล่นแรงหรือไม่ก็ต้องพยายามจะทำให้มันเป็นข่าวหรืออะไรก็เลย
อืม
เออกลัวไม่มีนักข่าวพาดหัว
ใช้วาทะ ใช่ใช่ <coughs> มันก็อาจจะเป็นคือภาษาคำ
อืม
วาจาและวาทกรรมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการสร้างคะแนนให้กับตัวเองอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งสองทำไมเขาไม่แคร์ว่าคุณจะต้องทำงานร่วมกับคนเหล่านี้เพราะว่าเขายังไม่เคยได้ทำงานร่วม
อืม อ่าครับ อืม
คำตอบก็เป็นแบบนั้น
ครับ
ลองได้ทำงานร่วมก็จะรู้ว่า
อืม
บางเรื่องเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเพราะวันหนึ่งคุณก็จะพึ่งพาอาศัยกัน
อืม ครับ
ในแง่ของข้อมูลแลกเปลี่ยนหรือร่วมมือกันทำงานแต่ว่าเขายังไม่ได้เจอของจริงไง
อืม ฮะ ครับ
นี่ผมพยายามบอกให้ว่ามันมีมุมที่น่าเห็นใจคนใหม่
อ่า
และทำงาน
อ่าวันนี้
ก็เขาจะไม่ ผมนึกไม่ออกอ่ะจะไปโชว์ผลงานอะไรวะนอกจาก ประดิษฐ์ วาทกรรมอ่ะ
แต่แต่พอเรามองมุมนักข่าวคุณผู้ชมเราก็จะเข้าใจได้อย่างแขกคุยกับน้องๆบกข่าวในเนี้ย
อืม
เขาจะบ่นว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะพูดอะไรแล้วไม่มีคำให้เอาไปพาดหัว
อ่า
ก็จืดสนิทเหมือนกัน
พาดหัวย
อืม
กลัวจะไปขัดแย้งกับใคร
ากเออ
อืมอืม
เวลาไปสัมภาษณ์พรรคเพื่อไทยคือกลับมาแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาพาดหัวจืดสนิท
อ่า
แต่ถ้าสัมภาษณ์พรรคก้าวไกลอ่ะมีคำให้ขึ้นพาดหัว
ครับ
ได้ตลอด
ความจำสั้นเครื่องหมายคำถาม
แต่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 แขกแขกในฐานะนักเขียนแขกก็จะท้วงว่าหนึ่งนอกจากใช้ภาษาแรงแบบไม่สมเหตุสมผลซึ่งไม่ได้เจ็บปวดอะไรหรอกนะเพียงแต่รู้สึกขำ
อืม อืม ครับ
มันทำให้คนพูดอะดูหน้าหน้าขันซะเอง
อืม อืม
สองคำว่าความจำสั้นน่ะคุณเอามาใช้ผิดความหมายผิดบริบทด้วยเวลาเราพูดว่าความจำสั้นน่ะเราจะพูดในบริบทของคุณหลงลืมประวัติศาสตร์เช่นประวัติศาสตร์ระยะระยะใกล้
ครับ ครับ อืม
เกิดอะไรขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดอะไรขึ้นในปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เอ๊ะใครไป Big Cleaning นะ
อ่า
ใครไป Big Cleaning นะ
ความจำสั้นหรือเปล่า
ใครไป Big Cleaning นะแล้วก็จำไม่ได้อันเนี้ยเราจะเรียกว่าความจำสั้นแต่ถ้าอธิบดีอ่ะมาให้
ความจำสั้นอ่า อ่า
ปากคำกับกรรมาธิการแล้วจำไม่ได้เขาเรียกความจำเสื่อมไม่เหมือนกันความจำสั้นคือใครไป
อ่า
Big Cleaning นะอะไรอย่างเงี้ยความ
บริบทเป็นแบบนี้
ความจำสั้นแต่ถ้า
อ่า
หลงลืมจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป amnesia
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ความจำเสื่อม
เสื่อม ครับนะ
ก็เป็นถึงโฆษกใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วย
อ่ะมาที่ข่าวพรรคอนาคตใหม่กันบ้างครับคุณผู้ชมแกนนำพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะครับวันนี้ขึ้นศาลแขวงดุสิตนะครับอ่ะขออภัยศาลแขวงปทุมวัน ที่ให้ข้อมูลเรื่องศาลผิดเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางตัวพรรคเองเนี่ยนะฮะทางทางคณะก้าวหน้าเองเขาบอกว่าไปที่ศาลแขวงดุสิตแต่เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนั้นมันมันหลายศาลแล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือ ศาลที่อ่านคำพิพากษาในวันนี้นะครับก็คือศาลแขวงปทุมวันก็เป็นการอ่านคำพิพากษาในคดีม็อบ ไม่ถอยไม่ทนนะครับที่สกายวอล์กสี่แยกปทุมวันเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่ กกต.เนี่ยเขาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้นนะครับวันนี้ก็จำเลยไปเนี่ยฮะคุณธนาธรคุณพนิกาคุณพิธาอาจารย์ปิยบุตรนะครับแล้วก็มีคุณไพรัชโชตินะฮะซึ่งเป็นวงเล็บเขาบอกเป็นบอดี้การ์ดของคุณธนาธร
ฮะแล้วก็มีจำเลยอีกสามคนฮะคุณณัฐฐามหัฒนา
อ่า
คุณพลิตชีวรักษ์เพนกวินเนี่ยนะฮะคุณธนวัฒน์วงชัยรวมเป็นแปดคนนะฮะนัดชุมนุมแฟลชม็อบบริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมหลังยุบพรรคอนาคตใหม่
ครับ อืม ครับ คำพิพากษาให้จำเลยมีโทษจำคุกสี่เดือนปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับศาลเห็นว่าจำเลยไม่เคยกระทำความผิดและ มีหน้าตาในสังคม จึงให้รอลงอาญาสองปีศาลยังเห็นว่ามีการใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะก็รวมปรับทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ศาลยังเห็นอีกนะครับว่าจำเลยอยู่ใน ฐานผู้สั่งการชุมนุม สาธารณะโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งก่อนยุ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้ควบคุมการชุมนุมให้เกิด ความสงบเรียบร้อยนะครับ
เอ่อ
แล้วก็สร้างความไม่สะดวกและความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่สาธารณะ
อ่าฮะก็ในช่วงการชุมนุมฮะตำรวจก็แจ้งผู้ชุมนุมให้เลิกแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลอีกทั้งการชุมนุมยังใกล้วังสระปทุมในรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอันนี้เป็นตามกฎหมายการชุมนุม
อืม อืม ครับ
คุณพิธาฮะคุณพิธาเปิดเผยว่าจะอุทธรณ์ต่อนะครับเรื่องนี้แม้ว่าโทษจะโดนแบบรอลงอาญาหรือปรับแค่หมื่นกว่าบาทแต่ก็ยังจะอุทธรณ์ต่อนะฮะเพราะว่าการชุมนุมสาธารณะนั้นอาจจะมีกระทบกันบ้างทางสังคมเปรียบเทียบกับการชุมนุมที่สนามบินกลับมีโทษเพียง
ครับ
สองหมื่น บาทและไม่มีโทษทางอาญาแต่อย่างใด
อืม ครับ
อันนี้จริง
อืม
ปิดสนามบินดอนเมือง
อืม
อืม
โดน สองหมื่น บาท
ปรับสองหมื่น
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องระยะห่างในรัศมี ระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับยืนยันว่าจากสกายวอล์กไปถึงวังสระประทุมเนี่ยเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแน่นอนจึงอยากถามว่าวัดระยะอย่างไรตรงจุดที่แกนนำยืนหรือว่าปลายจุดที่มีการชุมนุมซึ่งคุณพิธาบอกขยายความเพิ่มเติมว่าเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าปลายแถวเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนแล้วคนที่บอกว่ามาชุมนุมเนี่ยคนนั้นมาชุมนุมจริงหรือเปล่าหรือเขาแค่มาเดินผ่านเท่านั้น
ค่ะ
คือวันนั้นมีระวังเรื่องนี้นะฮะผมยืนยันเลยว่าเขามีการระวังเรื่องนี้เขาขยับ
อืม
แกนนำทั้งหมดเลยให้มามีเวทีอยู่ตรงทางเชื่อม
ฮะ
ติดกับ บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติ
ครับ
เพราะผมไปวันนั้นด้วยแต่คนแน่นจริง
อืมอืมฮะ
อืม
นะก็เขาขยับเวทีอยู่ตรงนู้นนะ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าวัดยังไงจริงๆอ่ะ
ครับอืม
คุณเอ่อคุณพิธาบอกงี้ฮะว่าแม้ศาลจะพิจารณาพิพากษาให้ลงอาญาสองปีแต่โดยปกติแล้วจำเลยมักจะไม่สู้นะฮะคดีแบบนี้แต่ว่าเหตุที่ต้องอุทธรณ์ต่อเพื่อให้สังคมเห็นเป็นบรรทัดฐานการควบคุมวาระทางสังคมผ่านการชุมนุมอย่างสันติว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้ก็พยายามแก้ข้อกล่าวหาทุกๆอย่างทั้งระยะ ห่างหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทั้งการไปเปรียบเทียบกับคดีชุมนุมสนามบินก็จะใช้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์นะคะ
ครับ
ก็ติดตามกันต่อไปค่ะ
อืมนะฮะ เรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ วันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและมาตราอะฮะ
โอ้ เดือด
ครับ
บอกก่อนเลย เดือดข่าวเนี้ย
เดือดมากนะฮะ พูดถึงมุมมองเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะฮะที่มีคนบอกว่ายิ่งทุบพรรคก้าวไกลยิ่งโตนะคุณภูมิธรรม มองว่าคำว่ายิ่งทุบยิ่งโตเนี่ยเป็นวาทกรรม
ยิ่งยุบ
ยิ่งยุบยิ่งโตเนี่ยเป็นวาทกรรมนะฮะจะยุบแล้วโตหรือเล็กก็ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงขออย่าคาดการณ์ดีกว่านะครับ ส่วน
เออ คุณภูมิธรรมก็พูดมีเหตุผลนะ ก็คือบอกว่า เวลาเราพูดอย่างเงี้ยเราผ่านมาหมดแล้วไงสุวัฒน์
อืม ครับ
โดนมาเยอะ
<laughs> เราผ่านมาหมดละ
พี่โดนมาก่อนน้องอะไร
อ่า
เราเราผ่าน
อย่างเงี้ย
สถานการณ์กลุ่มจิตบำบัดมาเยอะมากค่ะคุณผู้ชมเวลาจะอยู่ข้างเราหมุนเข็มนาฬิกาไปข้างหน้า
ฮะ อืมอืม อืม
ไปถอยหลังกี่รอบเข็มนาฬิกาก็จะเดินไปข้างหน้าเสมอ
ครับ อืม
ยิ่งกดทับยิ่งหยัดยืนตายสิบเกิดแสนสารพัด
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็อันล่าสุดเนี่ยยิ่งยุบยิ่งโต
อ่า
ยิ่งทุบ ยิ่งหวานเราเป็นกระท้อน
อ่าเป็นกระท้อนฮะ
นะยิ่งยุบยิ่งฆ่าเราความนิยมของเราก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น
อ่า เพิ่มขึ้น
อันเนี้ย
เดี๋ยวจะแลนสไลด์
เพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ขู่ไง
อ๋อ
อย่ายุบนะ
อ่า <laughs> เพราะเดี๋ยวเราจะโต
<laughs> ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะมีสสเต็มสภา
แขกมันไม่มีความฝันแล้วอยู่กับความเป็นจริง
แต่แขกอยากให้เราพูดคือคือคือคุณคุณภูมิธรรมก็บอกว่าอันนี้มันมันเป็นวาทกรรม
ครับ
ซึ่งแล้วก็เป็นแค่การคาดการณ์ด้วยอาจจะจริงก็ได้
อืม อืมอืมอืม
อาจจะไม่โดนยุบก็ได้
ใช่ครับใช่ใช่
เออแล้วก็ยังและยังไม่รู้เลยว่าจะโดนยุบหรือเปล่า
เออ
อืม
แต่ว่ามันมีสองฝั่งไง สุวัฒน์แขกก็รู้สึกว่ามันมีคนที่เชื่ออย่างนี้จริงๆแล้วก็อยากให้พรรคก้าวไกลโดนยุบ
อืม ครับ
แล้วอย่างวันนั้นสัมภาษณ์อาจารย์สมชายนิติมช
อืม
ฮะ
อาจารย์สมชายก็แบบลุ้นน่ะอยากให้ยุบ
อืม ฮะ
อยากให้มีม็อบอยากให้
อืม
ก็จริงๆก็เจตนาเพื่อเพื่อขู่อะแหละ
คนออกมาแสดงพลัง
อืม
เออ
อ่าฮะ
แต่แขกอยากจะให้เราช่วยกันให้เหตุผลอย่างนี้ดีกว่าแล้วมันจะดีต่อความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตยแขกอยากให้เราช่วยกันพูดทุกวันนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ควรมีพรรคการเมืองใดเลยในประเทศนี้ถูกยุบอีกต่อไป
ครับ
ไม่ใช่เพราะว่าเขาจะโตหรือเขาจะไม่โต
อืม
แต่หลักการประชาธิปไตยที่เราควรจะรักษาให้มัน ยืนหยัดมั่นคงอะสถาบันทางการเมืองที่สำคัญที่สุดสำหรับการขับเคลื่อนประชาธิปไตยคือสถาบันพรรคการเมืองค่ะ
ครับ
ไม่ควรมีพรรคการเมืองไหนถูกยุบจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยก้าวไกลเพื่อไทยนับตั้งแต่วันนี้วันที่เราพ้นจากรีจีมของการรัฐประหารเราช่วยกันสร้างมาตรฐานนี้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยให้ได้ว่าไม่ควรมีพรรคไหนโดนยุบ
อืม
พรรคที่จะโดนยุบอะที่ผ่านมาในโลกนี้คือเป็นนาซีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นฟาสซิสต์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือมีกองกำลังติดอาวุธ
อืม ครับ อืม
เนี่ยมีแค่สองอย่างเท่านั้นที่ควรจะโดนยุบส่วนจะไปโบโบเบ้เบ้แคมเปญนู่นนั่นนี่โดยประมาทโดยโดนมวลชนเชียร์อื้ออึงฮึกเหิม
อืม อืม
มันเป็นความประมาทพลาดพลั้งเป็นความไม่ mature เป็นความวุฒิภาวะไม่เพียงพอบ้างอะไรบ้างหรือ high risk high return อยากได้คะแนนนิยมโดยเร็วบ้างมันเป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องไม่ควรโดนยุบ
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องที่แต่ละพรรคการเมืองเขาควรจะได้รับบทเรียนแล้วค่อยๆสั่งสม
อืม
maturity หรือวุฒิภาวะทางการเมืองของพวกเขา
ครับ อืม อืม
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองไม่ควรมีนักการเมืองคนไหนถูกโดนตัดสิทธิ์อีกแล้ว
อืม
สี่สิบคนของพรรคก้าวไกลเสนอชื่อแก้กฎหมายในสภาค่ะ
อืม
ไม่ได้ไปประท้วงก่อความรุนแรงอะไรที่ไหนเลยเสนอชื่อในสภาแล้วมันก็โหวตคว่ำได้อะไรได้
ครับ ใช่ฮะ
แค่นั้นช่วยกันพูดค่ะว่าพรรคก้าวไกลต้องไม่โดนยุบ
อืม
สี่สิบคนของพรรคก้าวไกลต้องไม่โดนตัดสิทธิ์
อืม
เราต้องช่วยกันรักษามาตรฐานเนี้ยให้มันอยู่ลงหลักปักฐานให้ได้
อืม ครับ
แล้วไม่ต้องมาเล่นเกมจิตวิทยากันแล้วหญิงยุบหญิงโตหญิงทุบหญิงหวานพอเอาหลักการมาคุยกัน
ยืนยันตามหลักการนี้
บกช่วยตัดคลิปสั้นหน่อยนะฮะเอาท่อนที่มันดีๆอย่างนี้บ้าง
อุ๊ย
นานๆจะพูดดีว่ะ <laughs> ดูสิขนาดคนในวอยยังไม่เข้าข้างแขกเลย
ไม่แล้วผมเลยจะบอกว่าพอพอคลิปนี้ออกไปนะอุ้ย จริงใจเปล่า เนี่ยจะมีคอมเมนต์อย่างเงี้ย
เอาประหลอดมาวัดดิความจริงใจอ่ะเออวัดได้ปะ
เออ แล้วก็ย้อนไปดูคำพูดที่ผ่านมาหวังดีจริงเหรออะไร
จริงๆเนี่ยมันรัฐธรรมนูญหกสิบมันควรจะมีบทเรียนเรื่องนี้แล้วแก้ไขเรื่องนี้แล้วนะก็ยังปล่อยให้มีการยุบพรรคกันอีก
ใช่ใช่ ครับครับ
คุณจะผลักดันให้ประชาชนไปสู้ใต้ดินหรือไงหรือคิดว่าประชาชนไม่สู้ใต้ดินอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือเวทีพรรคการเมืองเป็นเวทีพื้นฐานอยู่แล้วในการเอาคนมารวมกันเขาจะตั้งพรรคเจดงเจไดพรรคอะไรเงี้ยมีนะ
อืม อืม
มันทำได้หมดแหละ
อ่า
มันควรจะเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะก็ถูกแล้วผมก็สนับสนุน
ครับ อืม
คำผกาฮะ ลัคนาปันวิชัยเนี่ยนะฮะ
ชื่อเต็มนามสกุลเต็ม
โอ้ฉันฉันฉันเบื่อวาทกรรม โวหารบทกวีไง
อ่า ยิ่งยุบยิ่งโต
แต่ก่อนก็ใช้แต่ก่อนเราก็ใช้
ฮะ อ่
แต่
กัน
า
เมื่อก่อนเราสู้กับเผด็จการนึกออกปะ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันเข้าสู่แทร็กประชาธิปไตยแล้วหยุดก่อนเปลวเทียนให้แสงอะไรเนี่ย
อืม อ่ะนี่
ไม่ใช่แล้วอันนั้น
อะไรนะ
อันนั้นรามคำแหงไม่ทาง
เอาเหรอ เราก็แบ่งให้ได้
คุณภูมิธรรมยังพูดเรื่องของการตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษา แนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมด้วยนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยล้มล้างการปกครอง กรณีแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรรคก้าวไกลเนี่ยผู้สื่อข่าวถามว่าจะเป็นการปิดประตูหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าต้องนำคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาดูในรายละเอียดก่อนถ้าการพูดถึงหรือดำเนินการเรื่องนี้เป็นเรื่องของการล้มล้างการปกครองก็ชัดเจนว่ามติศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรนะส่วนจุดยืนเรื่องนิรโทษกรรมพรรคเพื่อไทยพูดชัดเจนมาตลอดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับบอกว่าเรื่องนี้สามารถก่อให้เกิดความขัดแย้งใหม่ได้เพราะว่ายังมีประชาชนหลายส่วนที่เห็นต่างดังนั้นจุดยืนพรรคเพื่อไทยเรื่องนี้ จึงเป็นความละเอียดอ่อนอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่และยังคงมีคนเห็นต่างก็ควรที่จะหาข้อสรุปให้ได้ก่อน ถ้ายังสรุปไม่ได้ก็ไม่ควรหยิบยกขึ้นมาพรรคเพื่อไทยก็เลยมีการเสนอเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองจนกว่าทุกอย่างจะมีความชัดเจนนะครับ นี่ไง
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าการนิรโทษกรรมจะจะรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องกับมาตราสองด้วยหรือไม่อันนี้คุณภูมิธรรมตอบว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและเอามาเป็นบรรทัดฐานในการพิจารณา
ฮะ ครับ ครับ
ซึ่ง ตอบอย่างนี้ไม่ได้แปลว่านิรโทษกรรมนี้จะมีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่มีหนึ่งสองไม่เกี่ยวเพียงแค่ต้องไปพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามแก้หนึ่งหนึ่งสอง
อืม ครับ
แต่จำกัดการแก้หนึ่งหนึ่งสองไว้ในประเด็นเรื่องของโทษ
อืม อืม
และคนฟ้อง
อืม
เอ่อเรื่องของโทษเนี่ยแก้ได้พูดง่ายๆเรื่องโทษหนักเบาแก้ได้พูดหมอวรงค์ก็ยังแก้ได้อยู่
ครับ อือฮึ ใช่
เอ่อรวมทั้งเราไปขอแก้ให้ลดโทษก็แก้ได้อยู่
ครับ ครับ
ตอนนี้โทษมันสามถึงสิบห้าปีโทษขั้นต่ำเนี่ยผมว่าประเด็นนี้ก็ยังเสนอแก้ได้อยู่แต่ว่าหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ห้ามวิธีการ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องรณรงค์แก้หนึ่งสอง ไปรณรงค์อย่างนี้ไม่ได้
อืม
หาเสียงไม่ได้กำหนดเป็นนโยบายไม่ได้
ครับ อืม
ประเด็นเรื่องผู้ฟ้อง
อืม
ให้สำนักพระราชวังฟ้องอย่างนี้ไม่ได้อ่ามันเป็นทำให้
ไม่ได้
อะไรนะบ่อนเซาะบั่นทอนอะไรเนี่ยนะว่าไป
จะทำให้พระมหากษัตริย์เป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน
อ่าจะอ่าแล้วก็มีอีกสองสามประเด็นซึ่งไม่ได้แปลว่านิรโทษจะมีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่มีหนึ่งสองอันนั้นยังไม่ใช่ประเด็น
ครับ อืม ครับ
ที่จะประกาศได้ชัดเจนขนาดนั้นศาลไม่ได้บอกอย่างนั้น
อืมอืม ครับ
ทีนี้นักข่าวก็เลยบอกไงว่าความเห็นของอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย ตอนนี้เป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้าเสนอให้ออกกฎหมายแก้ไขพรบศาลรัฐธรรมนูญเพื่อลดอำนาจศาลคุณภูมิธรรมก็บอกว่าคุณปิยบุตรเนี่ยเป็นนักกฎหมายก็ต้องไปถามรายละเอียดจากปิยบุตรส่วนตนเป็นนักรัฐศาสตร์ ไม่เข้าใจรายละเอียดที่ปิยบุตรพูดแต่คิดว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผลรองรับความเห็นของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่สาระที่สังคมต้องเอามาดำเนินการแต่ถ้าเป็นความคิดเห็นก็เสนอเข้าสภาให้รัฐสภา
อ่า โอ้โห อ่า
พิจารณาเมื่อถามว่าอำนาจศาลรัฐธรรมนูญมีมากไปหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ได้ดูรายละเอียดแต่คิดว่าศาลก็ทำหน้าที่ของศาลทุกองค์กรก็ล้วนทำหน้าที่ตามสถานการณ์ตามเงื่อนไขถ้าหากว่าเหมาะสมก็ดำเนินการต่อก็เป็นที่ยอมรับของทุกคนถ้ามีปัญหาก็ไปพิจารณาจัดการอีกครั้งแต่โดยพลวัตของการเปลี่ยนแปลงทุกหน่วยงานทุกองค์กรสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ครับ อ่าฮะ <laughs> เรื่องนิรโทษกรรมน่าติดตามนะครับเดี๋ยวเราน่าจะมี
คือ คือเรื่องศาลรัฐธรรมนูญอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ใช่คุณอยากจะแก้แล้วมันแก้ได้ไหมล่ะคือคืองี้
ฮะ
เพื่อไทยเนี่ย ก็โดนมาใช่ไหม
อืมฮะ
แล้วถามว่าเรื่องนี้เป็นบทเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไหมเนี่ย
อืม
จะให้ตูบจะให้ตอบไปยังไงในตอนเนี้ย ผมว่ามันตอบไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้จริงๆอ่ะคุณภูมิธรรมน่าจะตอบกับผู้สื่อข่าวว่าเรื่องแบบนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ครับ อืม อ๋อ
แล้วไม่งั้นจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญทำเบื้อกอะไรใช่ป่ะ
<laughs> คุณบุญมาไม่พูดเนี่ยเรื่องเจ็บคอเนี่ยไม่งั้นจะเป็นพาดหัวข่าวได้แล้ว
ไม่พูด
<laughs> นะฮะเอาก่อนพักไปจะบอกพี่แขกแบบนี้ว่าเดี๋ยวต้องเรียกท่านชูวัฒน์แล้วนะ
อ๋อโอเค
อ่า
ไม่ไม่ต้องท่านละฮะ ผมก็บอกเหมือนกันแต่ว่า
จะไปเป็นสสเหรอ
ไม่ใช่เขาไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญเรื่องนิรโทษ
เป็นกรรมาธิการไม่
นิรโทษกรรมชุดนี้แหละ
กรรม
ต้องเป็นท่าน
คือจะแซว
จริงๆก็ไม่ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ต้องท่านทั้ง
เหรอ
อ่า
นั้นแหละแต่ว่าอย่างนี้เราจะไปบอกว่าคุณจำผมคนเดียวว่าไม่ต้องเรียกท่านเนี่ยไม่ได้ไงเราจะสำคัญเกินไป
อ่า อ่า ครับอ่า อ่า
มันเป็นความเคยชินอ่ะ
อ่า
มันเป็นความเคยชินของเจ้าหน้าที่
ครับ อืม
แต่ว่า
อืม
โดยทางผู้สื่อข่าวก็ไม่ต้องเรียกตามกันละฮะ
ครับผม
อ๋อเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกท่าน
ใช่
ใช่
อ๋
ฮะอ
ใช่เขาก็เรียกท่านทุกื
อ
ม
คนไงใช่ไหมแต่บอกว่าอ๋อพอเจอคุณชูวัฒน์แล้วเรียกคุณไม่เรียกท่านเนี่ยโหเราก็สำคัญ
อ่าถูกต้อง อ่า
อ๋อ
ตัวเองเกินไป
เออใช่ใช่ใช่เข้าใจเก็ต
อืม
คือเราไม่ต้องเอามาเป็นสาระสำคัญในชีวิตจนกระทั่งไปแบบกะเกณฑ์ให้คนอื่นจะต้อง
ใช่
อย่ามาเรียกดิฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย คุณผู้ชมเราพักกันก่อนครับพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเพิ่มเติมนะครับมีเรื่องของเฮ้ยอันนี้น่าสนใจทักก้าเปิดตัวแล้วนะฮะมีทั้งทางโซเชียลมีเดีย Facebook X นะฮะมาหมดแล้วครับทักก้าก็เดินหน้าเรื่องของการซอฟต์พาวเวอร์นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ครับ
ทูน่าหยองตราบางแบ บังคัดเลือกทูน่าคุณภาพ